เปี่ยมคุณธรรมนำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธนำสุข เกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอน กล่อมแผ่นดิน ความเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องมีพร้อม ไออุ่นล้อมโลกฝันวรรณศิลป์ ชุมทางกลอนกว้างไกลน้ำใจริน ไม่สูญสิ้นหากผู้สร้างไม่วางมือ ตราบใดตาทั้งสองมองโลกรู้ ตราบใดหูไม่ถึงกับตึงอื้อ ตราบอักษรเขียนอ่านผ่านฝึกปรือ ตราบนั้นคือสรรสร้าง ชุมทางกลอน นมามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับพบกันวันนี้ปีที่สิบหนึ่งครั้งที่เจ็ดสิบ ชุมทางกลอน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการบันทึกเทปครับ นับเป็นครั้งที่สองของชุมทางกลอนสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงคำเปิดทาง รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับ อย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทอวชิระโสพล ศูนย์นครนครราชสีมาอาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของอภิชาติดำดี ชื่อน้อมส่งพร สวัสดีปีใหม่ ไทยทั่วทิศ ขอมวลมิตรสมหวังดังปรารถนา จงสุขกายสบายใจไร้โรคา มุ่งเดินหน้าด้วยความหวังกำลังใจ ร่วมใจกันประคับประคองปกป้องชาติ กลางภูมิรัฐศาสตร์โลกยุคใหม่ จงพร้อมรักรักเธอประเทศไทย ส่งพรให้สุขสันต์ทั่วกันเทิน ด้วยรักและผูกพัน น้อมส่งพรอภิชาติดำดีครับ รับฟังพอวันชวี ต้อนรับปีใหม่ หัวใจเบิกบาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขเถิดดวงใจ ฤทัยแช่มชื่น ทุกวันคืนสดใสใจผ่องสี มีหัวใจทองคำทำความดี กายวจีก็งาม ตามคันลอง ปีม้าดีมีสุขสนุกสนาน อิ่มสำราญเจริญเพลินสนอง งานและเงินมั่งมีเป็นปีทอง ชีพเรืองรองสว่างกระจ่างใจ ตั้งสติครองตนบนความรู้ ผิดเป็นครูผ่านพ้น จนปีใหม่ เริ่มต้นปีด้วยจิตพิษละไม สุขสดใสทั้งปี มีแต่งาม จากต้อนรับปีใหม่หัวใจเบิกบานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของพอวันชวีครับ รับฟังผลงานของวีปัทวี สวัสดีปีใหม่ พรพิสุทธิ์ กาบยานีสิบเอ็ด สุนทร พรพิพัฒน์ เสกสวัสดิ์ มนัดหมาย มอบมิตรจิตมิคลาย ความสุขสันต์ส่งบันดล ด้วยเดชเชษโชติช่วง สำเร็จล่วงทุกว่วงหน เสริมสร้างทางชีพชน ชื่นชอบชม พิรมริน น้อมธรรม นำชีวิต สื่อสำริด วิสิตศิลป์ ผ่องใสในใจจิน แจ่มจำรัด มิขัดเคือง สิ่งดี ที่ทำอยู่ คือเครื่องสู่สุขฟูเฟื่อง บรรเจิดเลิศรุ่งเรือง รับสมัย ปีใหม่เอ่ย กลอนสุภาพ เสกสรรสร้อยร้อยเรียง สื่อเสียงศาสตร์ นำคำปราดปรากฏ เป็นพจน์เผย พร้อมพิพัฒน์ทัศนะ มิละเลย เยือนเอื้อนเอ่ยอักษรพิษพรพราย เพิ่มพูนผลล้นปรี ด้วยดีเด่น เหตุเจเจนจบถ้วนที่ขนขวาย ปรับปรุงเปลี่ยนเรียนรู้อย่าดูได้ แหล่งแหนงหน่ายหนีห่าง ใช่ทางเที่ยว เลอเลิศล้ำจำนงมุ่งตรงต่อ ชอบกอบก่อกิจการให้ชาญเชี่ยว มาดมั่นเหมาะเพาะบ่มอย่างกลมเกลียว เพชรเด็ดเดี่ยวดุจดังที่ตั้งตน พรพิสุทธิ์พุทธะ คือสติ อีกทิฏฐิธรรมชอบประกอบผล ส่งเสริมสุขทุกสถานตระการกล รุ่งเรืองล้นลุสมัย ปีใหม่เทินจากสวัสดีปีใหม่ พรพิสุทธิ์ของวีปทวีครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุข ท่านกำลังฟังกำลังชม ชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดินครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับชุมทางกลอนออกอากาศครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ สิบหก สิบแปด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จันทร์พุธศุกร์ สัปดาห์ที่สองออกอากาศ ห้าวันจันทร์ถึงศุกร์ ปีนี้ชุมทางกลอนขึ้นปีที่สิบหนึ่ง ผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทย ที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา ที่ให้ธรรมะประคองชีวิต สามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบาย
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
รับฟังผลงานของพันนี อรุณภูลศิลป์ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เถิดสมดังตั้งจิต อธิษฐาน พ้นหมู่มารหมดทุกข์ สุขสดใส จงเกษมเปรมปรี ปีใหม่ไทย หวังอันใด สมหวัง ดังคิดปอง เบิกบานสรานฟ้า อรุณารพีผ่อง ฉาบฉายประกายทองสุภฤกษ์สวัสดี มงคล จะดลสร้าง มณวางกระจ่างสี อิ่มเอมและเปรมปรีปิยมิตรมิเลือนรา วาระเวียนว่ายเวิ้งวนการ ครองสุขและสำราญมากล้น มากทรัพย์สริงคาร เคียงประกอบ ปลอดโศกโรคภัยพ้น พิพัฒน์พร้อมผลบุญ จากสวัสดีวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของพันนีอรุณภูลศิลป์ครับ ช่วงคำคมคารมกลอน คารมกวี มาตราหนึ่งท่านว่าอาณาจักร สยามรัฐที่รักเราทั้งผอง เป็นอันหนึ่งตรึงแน่นดังแผ่นทอง ใครจะปองแยกได้ไฉน กัน จากรัฐธรรมนูญคำกลอน พระราชธรรมนิเทศครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทศ คุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ พระคุณท่านสุปกวี ท่านพระครูสุวิชาญชโยดมด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการ ชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีที่ให้กำลังใจติดตามรับฟังรับชมชุมทางกลอน และกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน รับฟังผลงานของอารีกันอินตะ ชื่อ ปีม้าทอง วันนี้วันดีขึ้นปีใหม่ วันโชคชัยจริงแท้แน่ประจักษ์ จากแรงบุญสุนทานมานานนัก ย่อมพิทักษ์ปกป้อง คุ้มครองเรา ขอพรชัยพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล บันดาลดลโชคดีกว่าปีเก่า ทรัพย์มั่งคั่งคงมั่นทุกบรรเทา เรื่องโศกเศร้าเจ็บไข้อย่าได้มี สุขสดชื่นสมหวังพลังเปี่ยม ให้ยอดเยี่ยมพิสุทธิ์ผุดผ่องสี กิจการงานราบรื่นชื่นชีวี ไปทุกที่เดินทาง อย่างปลอดภัย จิตสงบร่างกายแกร่งแข็งแรงสู้ ชีพยืนอยู่สูงค่า น่าเลื่อมใส ผู้ประสบพบเห็นก็เย็นใจ เป็นปีใหม่ปีม้าทองของทุกคน จากปีม้าทองของอารีกันอินตะครับ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของอสงไขยชื่อ สุขสวัสดีปีม้าทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่องูทองต้องคลาไคล ไปลับแล้ว สุขผ่องแผ้วจงเกื้อหนุน บุญสนอง ส่งมอบงานผ่านปีใหม่ให้ม้าทอง ตามคลองนักสัตว์สวัสดี ปีเก่าผ่านการล่วง จงช่วงโชติ อาชาโลดทยานย่ำนำวิถี สุข สงบ พบสว่าง ทางชีวี ตราบยังมีแสงธรรม นำใจตน หวังสิ่งใดให้ได้สม อารมณ์มาตร ทุกนิราศสิ้นอาดูลเพิ่มพูนผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดประทานบันดาลดล ให้ทุกคนสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย จากสุขสวัสดีปีม้าทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของอสงไขยครับ ช่วงคำส่งทาง เจ็บที่ต้องเดินจากมายังดีกว่าที่จะทนอยู่ทั้งน้ำตา และเจ็บตลอดเวลาที่รู้ว่าเขาปันใจ ปิดท้ายปิดทางด้วย กล่อม ของพระเดชบุญหนุน ขอให้นิทรารมอุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยพระเดชบุญหนุน ชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ที่อนุเคราะห์เวลาให้ชุมทางกลอน ยี่สิบห้า นาที ขอขอบคุณคุณปวีณากองขุนทศและคุณกุลพิสิทธิ์สถิตขวาไทย ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิต คร่ำสุขสวัสดีครับ